สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาทิตยาแสงนาค่ะ รหัสนักศึกษา หกสามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม อันนี้ก็เป็นโจทย์ อินทิเกรต อินทิเกรต สาม x ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่บวกสิบหก dx ก็จะได้ สาม อินทิเกรต นำสามออกมาไว้หน้าอินทิเกรตนะคะ จะได้ สาม อินทิเกรต x ยกกำลังสามส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนด้วย สามส่วนสี่บวกหนึ่งค่ะ แล้วก็บวกอินทิเกรต สิบหก dx นำนำอินทิเกรตมาไว้หลังบวกนะคะ บรรทัดต่อมาก็จะได้ สาม อินทิเกรต บวก สาม อินทิเกรต x ยกกำลัง เจ็ดส่วนสี่ส่วนด้วยเจ็ดส่วนสี่บวกอินทิเกรต สิบหก dx ก็บรรทัดต่อมาเราจะนำสี่ส่วนเจ็ดส่วนสี่นำสี่นี้นะคะ มาคูณกับสามจะเป็นสิบสอง สามสี่สิบสองค่ะ จะได้สิบสอง x ยกกำลังเจ็ดส่วนสี่ส่วนด้วยเจ็ดตัวนี้นะคะ เหลือเจ็ดตัวเดียว จะได้เจ็ดบวกด้วยสิบหก x บวก c ค่ะ